สวัสดีและขอต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านค่ะเข้าสู่รายการเช้านี้ที่นครพนม พบกันเช้าวันที่เจ็ดเดือนธันวาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะวันนี้ขึ้นเจ็ดค่ำเดือนอ้ายปีมะโรงค่ะอยู่กับปอนภาวินีเทพคำรามทางสวทนครพนม FM เก้าสิบจุดสองห้า MHz นะคะ คุณผู้ฟังคะสำหรับเช้าวันนี้มีเรื่องราวมาอัปเดตเกี่ยวกับข่าวสารความเข้าใจผิดนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการปรับภาษีมูลค่าเพิ่มหรือว่า แวต นะคะซึ่งหลายคนน่าจะได้เห็นผ่านทาง Facebook ผ่านทางช่องทางออนไลน์ต่างๆนะคะว่ารัฐบาลเนี่ยจะมีการปรับ แวต จาก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะโดยเรื่องนี้นะคะนายกรัฐมนตรีนางสาวแพทองธารชินวัตร ได้ออกมายืนยันแล้วก็ชี้แจงนะคะว่าไม่มีการขึ้น แวต เป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แล้วก็ได้โพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook Page นะคะทั้งในส่วนของเพจ เพจ Facebook ของท่านนายกเองแล้วก็ทาง X นะคะบอกว่าได้หารือกับคุณพิชัยชุนหวชิระรองนายกรัฐมนตรีและคณะที่ปรึกษานโยบายของนายกรัฐมนตรี แล้วก็ชี้แจงได้ออกมาเป็นข้อสรุปสี่ข้อดังนี้ค่ะ หนึ่งก็คือไม่มีการปรับขึ้น แวต เป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สอง กระทรวงการคลังนั้นกำลังศึกษาการปรับโครงสร้างภาษีทั้งระบบทุกมิติให้เป็นธรรมแล้วก็สร้างความสามารถในการแข่งขันของประเทศ สาม การปรับโครงสร้างภาษีใช้เวลาศึกษาแล้วก็ปรับตัวอย่างค่อยเป็นค่อยไปซึ่งบางประเทศก็ใช้เวลากว่า สิบ ปีค่ะ และสี่คือนโยบายหลักของรัฐบาล คือการลดรายจ่ายของประชาชนลดรายจ่ายและเพิ่มประสิทธิภาพภาครัฐ ควบคู่กับการหาโอกาสจากการสร้างรายได้ใหม่ให้กับประชาชน ดังนั้นจึงขอให้เชื่อมั่นว่ารัฐบาลนั้นดำเนินการด้วยความรัดกุม รับฟังทุกภาคส่วนแล้วก็ยึดประชาชนเป็นที่ตั้งเพื่อขับเคลื่อนประเทศไทยของทุกคนค่ะ ดังนั้นยืนยันนะคะว่าไม่มีการปรับ แวต เป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตามที่มีข่าว ที่แพร่ออกไปตามโซเชียลมีเดียนะคะเรื่องนี้ท่านนายกรัฐมนตรีก็ยืนยันเองนะคะโพสต์ข้อความผ่านทางโซเชียลมีเดียของท่านเองนะคะเพราะฉะนั้นก็มายืนยันกันว่า แวต หรือว่าภาษีมูลค่าเพิ่มของประเทศไทยยังคงอยู่ที่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมนะคะเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่อยากจะมาเน้นย้ำแล้วก็ย้ำเตือนกับคุณผู้ฟังทุกๆท่านนะคะข่าวจริงจากกรมประชาสัมพันธ์เชื่อถือได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะติดตามข่าวสารผ่านทางแฟนเพจสวทนครพนมหรือว่าวิทยุนะคะสวท FM เก้าสิบจุดสองห้า MHz ค่ะหรือถ้าหากมีข้อสงสัยเพิ่มเติมอยากจะให้เน้นย้ำเรื่องไหนเป็นพิเศษก็สอบถามผ่านทางรายการเข้ามาได้เบอร์โทรศัพท์ของสถานีนะคะ ศูนย์ สี่สอง ห้าศูนย์สาม ห้าหกเก้า หรือ ศูนย์สี่สอง ห้าศูนย์สาม เจ็ดสองสอง โทรมาขอสายน้องปอน ขอสายน้องมุกนะคะ โทรมาสอบถามกันได้ค่ะ สื่อของรัฐแต่ว่าอยากจะเป็นช่องทางให้พี่น้องประชาชนนะคะ ในการที่จะสื่อสารประชาสัมพันธ์ทั้งสองทางนะคะ ทั้งเอานโยบายไปถึงพี่น้องประชาชน แล้วก็สะท้อนเสียงของประชาชนไปถึงรัฐบาลด้วย เพราะฉะนั้นอยากให้เชื่อมั่นนะคะ ในกรมประชาสัมพันธ์ของเราที่จะนำข่าวสารที่เป็นข่าวจริงมาฝากคุณผู้ฟังกันค่ะ วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ กลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้กับเช้านี้ที่นครพนม ขอบพระคุณทุกท่าน สวัสดีค่ะ